สวัสดีค่ะ มาพบกับเบนซ์อีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมตี๋ย์รถสวยนะคะ สาขาธัญบุรีรังสิตคลองสองนี่เองนะคะ วันนี้นะคะเบนซ์จะมาบอกเกร็ดความรู้นะคะ ที่คุณลูกค้าไม่ควรพลาดเลยนะคะ นั่นก็คือชิลล็อกนั่นเองนะคะ หรือระบบล็อกเด็กนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าระบบล็อกเด็กเนี่ยมีเอาไว้ทำอะไรแล้วก็ใช้งานยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะระบบล็อกเด็กนะคะจะมีอยู่สองฝั่งด้วยกันนะคะ ด้านหลังของคนขับนะคะสองฝั่งของประตูเนาะเดี๋ยวให้สังเกตที่ตรงขอบประตูเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มเลื่อนนะคะ ขึ้นลง หรือบางรุ่นนะคะจะเลื่อนเป็นซ้ายขวานะคะ ถ้ากดเลื่อนมาอย่างนี้ก็คือล็อกนะคะ กดเลื่อนมาอย่างนี้ก็คือไม่ล็อกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่มีลูกหลานวัยสองนะคะถึงห้าขวบนะคะวัยกำลังซนเนี่ยเวลาปล่อยให้เขาอยู่ในรถคนเดียวนะคะ ก็ในรถมันจะเปิดไม่ได้ อันนี้คือใช้ล็อกเด็กแล้ว เปิดไม่ได้เลยนะคะ รถไม่ได้พังนะคะ ก็คือว่ายังใช้งานได้ปกติ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเห็นว่ารถเปิดจากด้านในไม่ได้นะคะ ลองเช็คล็อกเด็กดูนะคะ ก็จะได้รู้ว่าเราอาจจะเอามือไปกดโดนก็ได้นะ ค่ะวิธีเปิดนะคะ จากล็อกเด็กนะคะ ก็เปิดจากด้านนอกนี่เลย อันนี้เราไม่มีคนเปิด ปึ๊บได้แล้วเปิดได้แล้วข้างนอกคือเปิดได้ปกติเลยนะคะ ล็อกเด็กนะคะ ถ้าเปิดจากด้านในนะคะ จะเปิดไม่ได้เนาะต้องเปิดได้จากด้านนอกด้านเดียวนะคะ ถ้าใครแบบคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วติดตามคลิปต่อไปกันเลยนะคะ